สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ pia nuch พามาชมดอกไม้นะคะ Flower Power ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้สวยๆกันค่ะ แต่ที่นี่เขาไม่ได้ขายแต่ดอกไม้นะคะ เขาขายอุปกรณ์ทุกอย่าง เครื่องสวยงามค่ะ กระถางสวยงาม ดอกไม้พลาสติก ปุ๋ยต่างๆค่ะ มากมายเลยนะคะ ใครสนใจมาซื้อได้เลยค่ะ ที่ Flower Powder ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ อันนี้เป็นสวนต้นไม้ในร่มนะคะ เดี๋ยวต้นไม้ดอกอยู่ข้างนอกค่ะ มีทุกอย่างทุกชนิดเลยนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ สวยงามเนาะ อื้อหือ อันนี้เป็นต้นไม้จริงนะคะ ไม่ใช่ปลอมค่ะ เพื่อนๆ อ่ะ ดูดอกเยเบล่ากันหน่อยค่ะ โอ้ ตระกูล สวยจังเลยต้นนี้ เลยค่ะ ใครสนใจดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ เขาจัดสีสันได้สวยงามค่ะ และไม่แพงด้วย
ต้นสิบห้าเหรียญ
ใช่ ห้าต้นสิบห้าเหรียญ โอ้ ถูก ตกต้นละสี่เหรียญ
แต่ อืมแต่มันที่มันอยู่ไม่นานไง
อืม
เนาะ
โอ้ ใช่เลย
มันอยู่ไม่นาน
สมัยก่อนเนี่ยวิ่งซื้อกันเป็นว่าเล่น
อืมเดี๋ยวมันก็ตายหมดดอกก็ตาย
เฉย ไว้ใส่นู่นนี่ หลายๆอันดี หลายๆอัน
เอาไปปลูกใส่ใส่ได้เพราะมันชอบร้อน มันโคลน มันไม่ยากแล้วก็เอาห่วง เอาห่วงนั่น ไม่ใช่
เออ ใช่ เออ ตาจอยค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวกัน
ดอกไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ ส่วนในเฉดในที่ร่มนั้นก็คือผักค่ะ พืชผัก มีเฮิร์บต่างๆนะคะ มีสมุนไพรต่างๆค่ะ โอ้งามงาม แต่คนละชนิดกัน
ต้น นี่
นี่ของเรามีไอ้ถังทองกำลังออกเลย นี่ นี่ อันนี้ของเรามีโอ้ ยี่สิบห้าเหรียญ
ของเราก็มีไม่ใช่เหรอ
นี่ อันนี้ของเรากำลังออกสิบแปดเหรียญ ว้าว แพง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  โอ้โห แพงจังเลย นี่ไงของเรามีนี่ โอ้ย สิบห้าเหรียญโห ถังทองร้อยห้าสิบ ป้าจอย อันนี้ของเรากำลังออก โอ้ ถังทอง
เราไม่ต้องซื้อหรอกบ้านเรา
อืม อือหือ ตระกูลแคคตัสค่ะ เอานำมาให้ชมกันสบายตาสบายใจนะคะ เจอกันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ